ไปใส่หลังหัวหน้า
มา ตะไคร่นะครับ
โอ้หัวหน้าค่าย
มา
อันทีมงานเสือเถา
เบิ่งค่าย ครับมาเบิ่ง
ทีม
บ่าวเกียงเพิ่นนะครับ
บ่าวเจียงมันได้ดี <laughs> อันนี้บ่าวเวียดนามจักเส้นเกาะ
170
170เส้นครับบ่าวเวียดนามติดผ้าล่ม
ปีกไม่ลั่น
มีบ่ไม้ล้านไปแนวนี่บ่
การลั่น แต่ว่าตัวนี้มันติดสองชั้น
โอ้
นั่นน่ะการลั่นดำๆน่ะ
นะครับตัวนั้น
เออนี่ก็การลั่นด้วยกันแต่ว่า
นี่การล้าน
แต่มัน
บ่งาม
บ่สวย
จุฬาเธอนี่จักเส้น
160
160เส้น ครับผมมือนี้เซียนบิ๊กกะสิ มาแลนเบา
ลองเบา
ถ้ามาแลนเบาอยู่ทงน้องหอยบรรณดีพี่ครับผมทงน้องหอยบรรณดีตำบลหนองห้าง
ข้างไฟเสียเท่านี่
ใกล้ๆค่ายบังไฟเสือเถานี่หัวหน้าค่ายเสือเถาเพิ่นกับมา <laughs> หัวหน้าแขก
บ่แต่เบาเด้
อันนี้แขกบ่มีหนวดครับผม
ไฟแล้ว
<laughs> ว่าย่ามตกปลานี่อันสิบ่คักหลาย <laughs> เบ็ดเป็นลำหลามอยู่
อย่าใส่เอ้ย
<laughs>
ขนาดผมจะมันจะขึ้นเลยเนี่ย
ตอนนี้กำลังมัดขั้นสนุ มันจะขึ้น
มันจะขึ้นแห้งนี่
<laughs>
เบา
ตอนนี้กำลังมัดสนูใส่อยู่ครับผม เดี๋ยวถ่ายจะครู่พี่น้องรอสักครู่เดี๋ยวได้ลุ้น
ถ้าพวกขึ้น
พญายไส้ก็บ่เคยเห็นบ่าวเพิ่นจักเทื่อเพิ่นโทรไปบอกว่ามา
มาเบิ่งให้นี้
เบิ่งให้แน่ว่าซั่นมาแลนซอยแน่เป็นแนวใดว่าซั่นทงอันนี้ก็ล่มดีดีพี่น้อง
มุนเศร้าโตละปี
ทงอันนี้ล่มดีบ่คือทงหน้าพญายไส้หน้าพญายไส้มีแต่กกไม้
แม่นแม่นแม่น ตัวนี้มันมีข้อใหม่ดิ
อันนั้นจนเขาบอกว่าปั๊มเผาถ่านซะว่าซั่น
ไม่ใช่เอาไปขายเลยเจ้า
<laughs>
ขายเลยก็ไม่หลายเอง เล่นเบาพอได้ดอก
ว่าได้เดี๋ยวแม่เฒ่าเสียวคอนฟันหัว <laughs> หน้าเพิ่น
ไปใช่ก่อน มันต้องขวานหมด
<laughs> เพิ่นเสียวคอนฟันหัวซะนั่น
แต่
เอาครับถ่ารุ่นกันครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องผมตอนนี้กำลังมัดเข้าอยู่ คุณ FC ท่านใดหลอกมาบัดนี้
ปล่อยเบ้าเนี่ย
โอ้
บักบอม
ปล่อยเบ้าเนี่ย
เซียนบอมซะนั่นเป็นเซียนบอมครับผมไอ้หนุ่มรูปหล่อ ลูกเมียท่านได้มีหรอกครับผมแต่ว่าขยันนี่บอกโอ้ย
เอายืนข้างๆเลยนี่ปล่อยเดี๋ยว
ผู้ใดได้เป็นลูกเป็นผัวนี่บอก ให้ว่าลือบ่ต้องไปคิดถึงศาสนาหรอกครับผมมาศาสตร์นี่ก็พอละคุ้ม
มันระบาดเขาขึ้นแล้วปะดิ
<laughs> มันลำบากก็ขึ้นแล้ว
เรียนลงทางก็ได้ดอก
แลนน้ำทางดำดวกเป็นดวก
มันเบี้ยย่างดี
มารอรุ่นกับว่าวเวียดนามครับผมพ่อใหญ่ไส้ก็บ่เคยเห็นคือกัน
นี่แหละครั้งแรก
<laughs> นี่แหละเทื่อแรก ว่าวเวียดนามขนาด
วันนี้
170 เซนมื้อนี้ก็ล่มดีดีพี่น้องลบเมื่อก็สิได้ไปแล่นอยู่ดอกสิไปแล่น
พ่อใหญ่ชายได้80 ปีละ
ฮะ
พ่อใหญ่ชายได้80 ปีแล้ว
บอกไปเอียง 80
โอ้บอกมาให้แม่เนาะ ว่าได้70 ปีนึง
พ่อใหญ่ไส้ได้57 ปีครับ ยังไม่ได้รับเงินเดือนนะ <laughs> อ้าวทารุ่นกันพี่น้องพุ่นเจ้าของเพิ่นกำลังไล่เสือกไปพุ่นครับหมวกแดงๆพุ่น แนมเห็นแนมเบิ่งแต่หมวกกับหูดอก <laughs>
ทีนี้มาหาเสือเสียเขาดิ เอาสนุหมุนขึ้น
ให้เสือเท่า
แล้วบอก
เสือเท่านี่เสือเท่าของแท้นี่ครับผม
นี่ คือเสือครับ
พุ่น เสือ
ตัวเจียงเจียงเก่ง
บ่แม่นเสือตัวสุดท้ายเลยครับผมนี่
คนค่ายครับคนค่าย
พุ่นค่ายเสือเท่า ผู้ใดอยากมาเยี่ยมชมก็มาเบิ่งได้เด้อครับเด้อพุ่น ค่ายเสือเท่าพุ่นกลางทงครับผม
นี่ครับ เบา ผมใจติดทองไฟก็ได้
บรรยากาศดี ครับผมอีกจักหน่อยเพิ่นจังสิจวดถึงหน้าบังไฟแล้วครับผมแต่ว่าหน้านี้แลจวดแล่นเบากันครับผม
เรียนเบากันช่วงนี้
โอ้คือไปไกลแถวบ้านนี่
ไก่แถวเนาะมันก็เมื่อยแลนนี่ ลมแห้งมานี่ หมุนสนุแล้วบ่
โอ้ไปอย่างสวยงามครับพี่น้องผม ว้าวเครื่องบินเซียนบิ๊ก คนครับผม ที่รี่ที่รี่เลยครับผมแต่ว่าสีสันมันอาจสีบ่นี่ปานใดเพราะว่ามันกลมกลืนกับอันสีท้องฟ้าครับผม พูนครับพี่น้อง โอ้ขึ้นดีของเราอีหลีครับผม โอ้นิ่งเลยเนาะ พูน เล่นล่ม เล่นล่มอยู่กลางอากาศอย่างสวยงามปานอีหยังเกาะ
บังไฟครับ
ปานบังไฟปานบังไฟอันค่ายเสือเถ่าพูดว่า
โดดเป็นโดด
<laughs> คุณครับพี่น้องผม อันนี้เทิงดูเทิงเด้อครับผม กำลังทำเวลากลางอากาศครับผมตอนนี้
อยู่ประมาณ55 องศา
55 องศาพะนะ คุณครับยุคคิ
เลข 400น่ะบายมาก
คุณครับผมพี่น้อง แต่ของเพิ่นก็กำลังไล่เสือกใส่อยู่ครับผมออกเสือกมาใหม่อย่างดีได้เสือกขนาด2 มิลเครื่องพุ่นออกเสือกแบบเป็นตั้งตั้งละ120แล้วครับผม
เสียงธนูดังเลยพร้อม
แต่นู่ดังกับมวนอยู่ แน่นอนของเราไอ้บ่าวเวียดนาม จักสัดส่วนจากใดพญายไส้ก็ยังท่านได้เคยเห็นก็จะเถื่อครับผมก็เคยเห็นนี่ละ
นี่ละแค่แรก
นี่เทื่อแรกครับผมกับว่าวเวียดนามของเซียนบิ๊ก เซียนบิ๊ก เซียนว่าวบรรณดีตำบลหนองห้างอำเภอเมืองครับผม คุณ โอ้สิย้อนเขาขี้ฟ้าบ่น้อบานนี้
ว่ามันแนมบ่เห็นเลยดิ
<laughs> ไอ้ย้อนเบิดนั่นเขาขี้ฟ้าได้นั่นเสือก2 มิลเครื่องนั่น <laughs> ตั้งนั่น <laughs> คุณครับกำลังไล่เสือกใส่
ปล่อยลงแล้ว
มันสิผูกไว้บ่น้อ
ปล่อยลงแล้ว บ่ปล่อยลงก็ย้อนเสือก
เดี๋ยวไปหาเซียนบิ๊กพี่น้องเกิดยังขึ้น
เป็นบาท
นิ่งเบาสูง นี่แหละครับ นิ่งเบาสูง
นิ่งสูงเบา
ไอ้ ไฟเสียเท่าครับ
บ่ได้ปรับขึ้นมา
เบาน้ำหัวหน้าค่ายบังไฟเพิ่นภาคเพิ่นกะสีภาคคือบังไฟ <laughs> โอ้ย
นิ่งเบาสูง
ปรับตรงนี้จากตอนเรียนมือใดมือปรับเอียงว่าวจุฬา
นี่ครับผมพี่น้อง มุมมองด้านหน้าครับผม
บ่ได้ท่านได้ปรับขึ้นมาอยู่เอียง
มันก็ขึ้นเที่ยงดีอยู่ตัวล่ะ หรือมีเอียง
เอียงได้เอียง
กินขวาหน่อยหนึ่งบ่
โอ้
ปรับตรงนี้อยากว่าเอาจุฬาเรียนผูกไปนำกันนะ
อ๋อบันนี้แล้วนี่แล้วสิปล่อยจุฬาบ่บัน
เรียน
โอเคครับผม นั่นครับพี่น้องผมลีลาวาว
พวกเราเสียงนี่คนเลย
ว่าวเวียดนาม ว่าวเวียดนามแต่ว่ามาแลนอยู่บันนาดี
ว่าเสียงนี่คนเลย
แต่ว่าจะเอาไว้ถ้าตัวจุฬาแต่ว่าตัวห้าดึงแห้งนี่ปีกไม่ล้านกว่าเฮ็ดปีกแข็งไปหาก็ปีกกลางมาหาแข็ง
ว่าวเวียดนามแต่ว่ามาแลนอยู่บันนาดีครับผม <laughs> บ้านนี้เจ้าของเพิ่นกะสิ ปล่อยวาวจุฬาครับบัดนี้ ตอนนี้กำลังหาหมองผูกใต้ทางนี่
มึงไปผูก มึงผูกต้นกัน
ผูกใต้ทางกะว่ามันลงเสือกจังบ่พลาดทางในกลางคืนมันอันตราย
มึงจะไปผูกทั้งพุ่น มึงผูกทั้ง มึงผูกต้นไม้
ว่าข่อยจะลงไปปลูกไว้เรื่องนั้นใส่ยังมาเลี้ยง
มึงก็ผูกไว้ต้นไม้ต้น
ถ้าพลาดเสือกพลาดทางดำแล้วอันตรายโลด
ลงไปปลูกใส่อยู่
รถก็เล่นหนู
คุณครับพี่น้องบรรยากาศกำลังสวยงามตะเวนกำลังพอดี พอดีตั้งวงจวดเนาะ
แม่น
โอ้ยใส่ละแนวจวด
บ่ทันมี
โอ้ย
กำลังจะไปหาอยู่
ไปจัดมา จัดหนักเด้อ <laughs> โอเคครับผม ก็หยอกกันมวนๆสละครับ
เอาเหล้า
เอาเวียดนามว่าวลาวว่าวเวียดนาม มาเรียนอยู่บรรณดี
เอาอันนั้นตัวนี้เอาเยอะกว่า ห้าน้อย
ว่าวห้าน้อยว่าซ่าน ครับผมบัดนี้ไปรุ่นกับว่าวจุฬาเลยครับบัดนี้ รถกำลังมาพี่น้อง แล่นกะแล่นนำทางดำ <laughs> จังว่าผมว่า อย่าผูกไว้ให้มันขวมทางดำเด้อเวลาลงมันอันตรายว่ายังมันขึ้นหาเข้ามา ผ่านเสือกวาวงานเขา <laughs> เออ เลย เออ เนี่ยอุปสรรคหลาย เอาแล้วไป ไปแล้วพี่น้องบ้านนี่ เขาหาต้นแก่ที่แรก โอ้สนุกลั่นเลย เห็นครับผม ขึ้นดีหลี <laughs> ที่แรกเขาหาต้นกระย่อมเทือที่สองที่เขาก็แก่แต่ว่าปลดออกได้เอง นู่นครับผม กำลังเล่นลม ลีลาสวยงามครับผม กำลังไล่เสือกใส่ เสี้ยนบิ๊กไปยับเสือกออกจากกันอยู่ครับผม เดี๋ยวมันสิมาใกล้กัน คนครับผมโอ้ขึ้นดีขึ้นดี ขึ้นดีของเราอีหลี เฮ้สนุลั่นเลยพี่น้อง <laughs> สนุลั่นดีขนาด คุณครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าน้ำเซียนบิ๊กครับผมน้ำเจ้าของวาวครับไปพี่น้องไป สูเสือกแล้วบัด
สูตรเสือกมันสั่น
แต่ว่าซ้ำนี่พอดีแล้วรู้จังได คุณครับ FC เหินมาแต่ในบ้าน
มาจากไหน
<laughs> ครับพี่น้องผม
หอนทึ่งร่มทึ่ง อยู่นะ
คุณครับพี่น้องผม อยู่ร่มระบาดนี่ ร่มเทิงพอดีเนาะ
เออทำ กำลังเสมอแล้วก็มาเป็นบาทเนี่ย
ร่มกำลังเสมอแมนอยู่ ครับผมลีลาสวยงามขึ้นดีดีครับผม คุณ ออกลีลาท่าทางนี่แหละครับรอจุฬาท่าพยอง รอจุฬาท่าพยองของเซียนบิ๊ก ส่วนฟังท่าฝุ่นครับผมกับเป็นวาวเวียดนามครับผม ของเจ้าของเดียวกันนี่แหละครับฝากอยู่ไอ้ มัดไว้ทงผูกไว้ทงเดียวกันครับผม ผูกไว้เบิดขึ้น ส่วนครับผม
ลงมาแหงพวกคือ
อันเฮ็ดโดนระบบาวดวง
เฮ็ดแต่พุ่นเด้แต่เกี่ยวเขาแล้ว
โอ้เฮ็ดแต่เกี่ยวเขาแล้ว
เฮ็ดไว้แต่พี่กายพุ่นละเว้านะ เฮ็ดแต่งไว้นะ
โอ้ อัน ครับผมเพิ่นมาตั้งแต่ให้แต่หน้า <laughs> ที่แหละครับผมบรรยากาศทุ่งนาอีสานบ้านเฮายังมือแรงครับผม <laughs>
เอาอย่างนี้สนุก
สนูดังลั่นดีครับ สนูมวนครับพี่น้อง เป็นครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ พ่อใหญ่ชายกะ ที่ขออำลาพี่อำลาน้องสำนีก่อนครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำในเด้อครับเด้อ ขอให้ เพื่อนเพื่อน FC วัดสุหมงสุวรรณสุภูสุคนล่ะครับผมมีสุขภาพแข็งแรงครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม ไป ทุนโอ้เล่นท่างามเนาะ <laughs>